กราบสวัสดีครับยินดี ต้อนรับสู่ช่อง Club Kru พร้อมกับกล่องสุ่มลิซ่า BLACKPINK นะครับ และลิซ่ามโนบาลอันนี้เป็นกล่องที่ 5 แล้วนะครับ EP ที่ 5 เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ของรางวัลเขาเขียนไว้ข้างหลังนะครับ นี่ของรางวัล แล้วก็ ทิ้งครับทิ้ง แล้วก็ แกะ ข้างในก็จะมีกล่องอีก ครับแกะ แล้วก็ดันครับ ออกมาแล้วครับ กล่องลิซ่าครับ วางไว้ครับ ชึบโอเคหนึ่งปามปามอู้ กล่องนี้มีของเยอะ มีรูปลิซ่าที่คั่นหนังสือ อ๋อมีการ์ดด้วย อ๋อการ์ดแบบใหม่ การ์ดไว้สะสมครับ การ์ดหนึ่งอัน สมุดฉีกกล่องนี้ดีกล่องนี้ดีสมุดฉีก อ๋อนี่เหมือนกับแผ่นใสเหมือนการ์ด ทะลุครับ มีไม้บรรทัดไม่เกี่ยวอันนี้เป็น สติกเกอร์3มิติเอ้ยโปสเตอร์3มิติ3มิติไหม กล่องนี้ดี มีรูปที่คั่นหนังสือ นะครับเป็นรูปลิซ่า แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นที่คั่นหนังสือเหมือนกัน หรือว่าที่ห้อยประตูล่ะ อันนี้เป็นรูป โอ้นี่เยอะเยอะเยอะอันนี้ที่ ห้อยประตูป่ะ ลูกบิด อันนี้เป็น อะไรอ่ะ สองอันเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยอันนี้เยอะนี่เยอะคุ้มคุ้มคุ้ม โอ้ยแล้วมีโปสการ์ดน่ารักน่ารักเยอะเลย นี่คุ้มคุ้มกล่องนี้คุ้ม ถ้าจะซื้อกล่องนี้ดีกว่า เยอะเยอะเยอะ มีปากกาลบได้ แต่ไม่ได้บอก มีปากกาลบได้เอ้ยไม่ลบลบได้ไม่ได้ไม่ได้ มีกระเป๋า อ๋อมีใครอยากได้ไหมกระเป๋าลิซ่า กระเป๋าใส่ดินสอ แล้วก็มี เข็มกลัดลิซ่า แต่น่าจะได้ที่ กล่องที่4ไปแล้วแบบนี้ โอ้นี่เลย เด็ดเลย นี่เป็นสมุดรวมภาพ โอ้ชีวิตสดใส โอ้โห มีหลายหน้านะครับมีหลายหน้าแต่ผมเปิดให้ดูแค่นี้ก่อน แล้วก็มี พัดครับพัดลิซ่าก็คือเอาเข้าประกอบ เข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นพัดลิซ่าลิซ่าลิซ่า ก็จะประมาณนี้ครับ แต่กล่องนี้รู้สึกว่าจะมีของดีนะครับผมชอบหลายอย่างเลย นะ เอาเป็นว่าสำหรับ EP ที่ 5 กล่องสุ่มลิซ่า ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ EP ที่ 6 นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย